And I'll follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับอ่ะหลังจากที่ผมได้ตัดสินใจขาย Cristiano Ronaldo ปี แอล เอช บวกแปดไปแล้วนะครับผม แล้วก็มองหาตัวตาตัวแทนที่จะมาเล่นกับ Full Color Man U เนี่ย ตอนนี้ใช้อองลีอยู่เห็นไหมอองลี เอ็ม ซี บวกแปดนะครับผม ก็ยังไม่ได้สักทีหนึ่งนะครับผม เพราะว่าตัดสินใจไม่ถูกนะว่าเออจะยังไงดีนะครับ จริงๆอ่ะยังไงผมก็อยากจะใช้โรนัลโดนะครับ แล้วก็มันเป็น Full บวกแปดซะด้วยอ่ะผมจริงๆมันจะมีปีใหม่คลาสใหม่ที่แบบ ยี่สิบสอง ที เอส บวกห้าอะไรพวกเนี้ยมันก็มันก็น่าใช้แต่ว่าผมอยากจะทำ Full บวกแปดนะเรื่องของเรื่อง <laughs> แล้ว Full บวกแปดถ้าเกิดเอา ยี่สิบสอง ที เอส เนี่ยมันไม่ไหวนะมีด้วยแหละนะแล้วก็เนี่ยฮะถ้าลดลงมาลดลงมาเรื่อยๆนะดูนะคือไอตัวที่น่าสนใจนะก็เป็น อี บี เอส ก็น่าสนใจนะแต่ว่าดูราคาก่อนครับผมบวกแปด หนึ่งล้านล้านสองแสนไม่ไหวแคปก็บวกแปด หกแสนแต่ก็ยังหาไม่ได้นะครับผมบางคนก็บอกว่า อี ยี่สิบเอ็ด ดีไหมหรือว่าเอ่อ ยี่สิบเอ็ด ยู ซี แอล ดีไหมนะครับผมก็ลังเลอยู่พักใหญ่นะฮะนี่ก็เลยตัดสินใจนี่เลยครับผม เอ็ม ซี เอ็ม ซี เนี่ยพอได้อยู่นะ เอ็ม ซี ก็ประมาณเกือบเกือบสี่แสน สี่แสนต้นๆนะครับผมหรือ สามแสนปลายๆแล้วแต่ซื้อมานะฮะเนี่ย เอ็ม ซี ปีนี้บวกแปดเนี่ยไหวอยู่นะครับผมก็เลยตัดสินใจไปตั้งรับไว้นะครับแล้วก็ล่าสุดฮะได้มาแล้วไหนอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนนี่ <laughs> ได้มาด้วยราคา สี่แสนสามหมื่นสามพัน <laughs> แพงเหมือนกันนะเออแต่ก็เป็นตัวที่เอาไว้ใช้ยาวๆไงบวกแปดด้วยนะครับอ่ะกดรับให้เรียบร้อยจัดมาโรนัลโด เอ็ม ซี ปีนี้นายอยู่กับแมนยูต่อไปแล้วกันนะ <laughs> เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะลองทดสอบนะครับเอาโรนัลโด เอ็ม ซี บวกแปดนะครับไปเล่นกับ Full Color แมนยูนะครับผมดูซิว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวก่อนอื่นนะมาดูค่าพลังแต่ว่าก่อนดูค่าพลังนะครับเดี๋ยวผมขอเอาโรนัลโดนะครับผมไปปั้นเวลห้าก่อนนะฮะเอาไปเล่นในโหมด Manager ก่อนนะครับผมให้ได้เวลห้ากับ Full Color แมนยูชุดนี้ก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาว่ากันว่าจะเป็นยังไงนะครับอ่ะสักครู่ครับ
A few moments later.
อ่ะมาครับได้เวลห้าเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดคร่าวๆนะฮะเพราะว่า เอ็ม ซี ก็ไม่ได้แบบเป็นปีใหม่นะแต่ว่าเป็นเป็นเป็นบวกแปดที่ผมเพิ่งได้มานะฮะเพราะฉะนั้นขอลองหน่อยนะครับผมถ้ายืน เอส ที เนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบแปดนะครับผมแต่ถ้าเกิดยืนปีกซ้ายในหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดอันนี้ในกรณีที่เอ่อ buff สีทองนะครับ buff โกเนี่ยเอ่อบวกแปดนะครับสิบคนนะก็เหลือบูโน่เฟรนันเดสที่ยังไม่ได้บวกแปดนะผมก็ลังเลอยู่นะว่าจะใช้ปีไหนดีนะครับสำหรับบูโน่ค่อยว่ากันอีกทีนึงนะครับแล้วก็เอ่อ Full Color แมนยูด้วยนะครับสิบเอ็ดคนนะครับผมก็จะได้ประมาณนี้นะฮะดูข้างในนิดนึงนะเออเอ้าเรามาดูบูโน่ <laughs> ดูโรนลโดอ่ะนี่ครับโอ้โหแดงแป๊ดแป๊ดแดงแป๊ดแป๊ดแดงแป๊ดแป๊ดเลยนะครับโอ้โบนัสบวกแปดโบนัส Full Color สวยแป๊ดแป๊ดเลยครับผมดูความเร็วหนึ่งร้อยสามสิบสองเลยนะครับ speed ต้นหนึ่งร้อยสาม หนึ่งร้อยสามสิบสามจบสกอร์หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดพลังงานยิงหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดยิงไกลหนึ่งร้อยสามสิบหกอุ้ยแดงแป๊ดทั้งนั้นครับวอลเล่หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดแต่จุดโทษนะฮะส่งสั้นเนี่ยก็หนึ่งร้อยสิบเจ็ดอ่านเกมหนึ่งร้อยสิบแปดนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบเปิดบอลนะครับผมส่งไกลหนึ่งร้อยสิบสี่ฟรีคิกนี่มันยอดมนุษย์ธนัท เกมนี้คือยอดมนุษย์จริงๆฮะแดงแป๊ดๆเพียบเลยครับยิงโค้งร้อยยี่สิบสี่เลี้ยงบอลโอ้โหดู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 สวยมากครับสวยมากครับผมแล้วก็มงบอลร้อยยี่สิบสองด้วยนะครับผมคือเรียกได้ว่าเอ่อมีทุกอย่างนะแต่เรื่องของความแข็งแกร่งเนี่ยอาจจะไม่ใช่เป็นสายแข็งแกร่งเหมือนกับพวกลูกากูสลาตันอะไรไม่ใช่ประมาณนั้นนะความอึดร้อยยี่สิบหกด้วยนะครับผมกระโดด jumping ร้อยสามสิบดูดิควบคุมอารมณ์ร้อยยี่สิบสามสีแดงเพียบเลยครับแล้ว skill ฮะดูฮะหนึ่ง สอง สาม สี่ หก เจ็ด แปด skill นะครับผมนี่ได้รับบาดเจ็บยากนะครับผม เอ ไอ เดียวนะครับผมลูกทักษะเอ่อ เอ ไอ ยิงไกลนะครับผม เอ ไอ เลี้ยงบอลได้รวดเร็วนะครับผมมงบอลได้ skill นี้เปิดมงนะครับผมยิงไซก้อยเปิดขวางสนามนะครับแล้วก็เลี้ยงบอลหนึ่งได้ดีถ้า เอ ไอ นะแล้วก็อันนี้ผมใส่โค้ดไปเพิ่มเติมสาม skill นะครับผมสวยงามจุดๆทุกคนสวยงามจุดๆเออราคาลงแล้วนะครับผมนี่ผมซื้อมาตอนแรกมันก็แพงสำหรับ เอ็ม ซี นะโอเคครับเดี๋ยวไปดูในเกมฮะว่าจะเป็นยังไงสำหรับโรนัลโด เอ็ม ซี บวกแปดของผม ก็อย่างที่บอกไปนะครับผมส่วนตัวผมเองเนี่ยคือผมก็ใช้เอ่อ Full Color Man U ซึ่งตอนแรกก็ไม่ได้ทำแบบ Full บวกแปดนะแต่ตอนนี้ก็ตั้งใจที่จะทำ Full บวกแปดยกทีมนะครับผมแล้วตอนนี้ก็ขาดบรูโน่ ฟาร์นันเดสนะครับผมซึ่งยังเป็นบวกห้าอยู่นะเป็น ที วาย อยู่นะครับเดี๋ยวยังไงอาจจะค่อยๆหาไปให้ครบ full team นะครับผมซึ่งตอนนี้ขอดูที่โรนัลโดก่อนนะครับก่อนหน้านี้ผมก็ใช้ ยี่สิบเอ็ด ที วาย นะบวกห้าถือว่าโอเคเลยแหละนะตอนนี้ก็ยังโอเคอยู่นะถ้าเป็นบวกห้านะแต่ว่าผมต้องการที่จะทำบวกแปดไงก็เลยไปลองใช้ แอล เอช มานะครับผม แอล เอช มาใช้ประมาณสักสองอาทิตย์เนาะเหมือน <laughs> ไม่ได้ดังใจอะ <laughs> มันแปลกๆเออจังหวะ เอ ไอ มันแปลกๆนะครับผมก็เลยเนี่ยใช้อองลี เอ็ม ซี แทนไปนะครับแล้วตอนนี้ก็ได้มาแล้วนะครับผมมาลองดูนะหลุดมาแล้วขอลองหน่อยเด้หลุดเดียวแบบนี้ซัดเข้าให้ อะไรวะเนี่ย แรกๆก็ดูแปลกๆเหมือนกันนะตอนเล่นเออมีความรู้สึกว่าพอได้มาแรกๆเนี่ยหลังจากที่ทำเวลห้าแล้วนะครับผมแล้วเล่นแรกๆเนี่ยเหมือนจะเน้นไปหน่อยเน้นปั้นมากไปหน่อยบางทีแบบจังหวะนี่หลุดไปแล้วมายิงหลุดไปแล้วปั้น <laughs> มันแปลกๆเอออันนี้อันนี้ผมเล่นเองนะแปลกๆนะครับผมยังไม่ได้แบบไปโฟกัสที่ความสามารถของนักเตะเท่าไหร่นะอยู่ที่ตัวผมเองแหละบางทีอาจจะเล่นแบบกากเองนะ <laughs> เพราะฉะนั้นแล้วนะครับเราก็ต้องเปิดมงสิครับพี่เปิดเข้าไปทีบก็ให้โอ้ยถ้าลูกเข้าฮอตไม่ต้องพูดถึงครับผมไม่ว่าจะเป็นเกมไหนๆโรนัลโด อุ้ย แปลงร่างซะเลยแหมถึงแม้ว่าชีวิตจริงตอนนี้ก็อาจจะมีคนด่าเยอะคนไม่ชอบเยอะนะไม่เป็นไรฮะในเกมก็อีกเรื่องนึงนะครับผม แรกๆเนี่ยเริ่มตังหงิดตังหงิดว่าเอ๊ะมันจะเหมือนกันหรือเปล่าวะ <laughs> เอ็ม ซี เนี่ยมันจะเหมือนกันหรือเปล่านะจังหวะ เอ ไอ นะครับแต่พอได้เล่นแบบสักพักหนึ่งผมว่าโอเคอยู่นะฮะดูจังหวะการคึงกันล็อกกันเรื่อยครับแหมนี่แบบลองซ้อมจังหวะดึงบอลด้วยนะครับแล้วยิงไปไหนไม่รู้ <laughs> ถือว่าเป็นการซ้อมไปในตัวนะครับผมอาจจะมีแบบจังหวะเวอร์เวอร์หวาหรือว่าเล่น ไม่ได้ดังใจเท่าไหร่ก็ต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะครับคิดซะว่าผมเนี่ยเออก็มาลองไปด้วยในตัวนะฮะมาลองมารีวิวนะฮะแล้วก็มา reaction ด้วยในตัวนะครับผมอ่ะจังหวะนี้ แรง จ่ายแรงไปนิดนึง ไป ไปต่อครับ อเล็กซิสนี่เดี๋ยวผมก็ต้องหาตัวแทนนะปีกซ้ายอะ โรนัลโดไปที่อเล็กซิส อเล็กซิสมาให้บูโน่ บูโน่นี่ต้องเปลี่ยนเป็นบวกแปดครับ แล้วก็โรนัลโดยิงตรงนี้ โอ้โห เนี่ยแรกๆผมคิดว่า เอ๊ะ ทำไมผมยิงติดเซฟจังเลย <laughs> ทำไมผมไม่ยิงลูก ลูกปั่นมุมบักอะ <laughs> เออ ต้องลองหลายๆรูปแบบครับ มา มุมนี้บ้าง โอ้โห ลอยเลยอะ <laughs> เจ็บแทน บางทีก็เจ็บแทนนะ ถือว่าเป็นการทดสอบแล้วก็ลองดูจังหวะ เอ ไอ ลองดูจังหวะการเคลื่อนที่ ลองดูจังหวะการยิงการจบสกอร์ของเขา ว่าผมสามารถที่จะใช้เวอร์ชันนี้ปีนี้คลาสนี้บวกแปดเนี่ยได้ยาวๆหรือไม่นะครับ เพราะว่าถ้าสูงกว่านี้เนี่ยก็แพงอีกนะ แพงก็ไม่ไหวนะ แพงเกินไปนะครับ เดี๋ยวเก็บตังค์ไว้ซื้อตัวอื่นด้วยนะครับ รอยคีนเนี่ยบูโน่บวกแปดอะไรประมาณนี้นะ เดี๋ยวก็เล็งไว้อยู่นะครับ เน่เน่ดึงดึงยัง <laughs> ฝึกแล้วฝึกแล้วฝึกดึงไปด้วยในตัว ฝึกดึงไปด้วยในตัวนะ <laughs> ขอบคุณน้องแชมป์ด้วยนะครับที่สอนการดึงนะ เดี๋ยวยังไงอาจจะทำคลิปสอนอีกทีนึงนะครับผมสำหรับวิธีการดึงนะฮะ ปั่นซ้ายลูกนี้เสียดายผมว่าถ้าเกิดว่าโรนัลโดห้าห้านะ เท้าซ้ายห้านะ จะเป็นตัวที่โคตรโกง เออ นี่นี่สี่ห้านะฮะ เท้าซ้ายสี่นะครับ จังหวะนี้หลุดมาครับ เบคแฮมไม่ยิงฮะ ต้องปั้นโดครับ ยิ <laughs> งลูกนี้ เออ อาจจะแบบเล่นฝืนๆหน่อย เพราะว่าจะต้องปั้นนิดนึงนะ มา อันนี้ใส่ชุดขาวครับ เพราะว่าฝั่งตรงข้ามเขาใส่ชุดแดง ผมก็เลยต้องใส่ชุดขาวครับ มาดริดมาแล้ว หลุดมาหามุม เนี่ยใจร้อนไปหน่อย ใจร้อนไปหน่อย บางทีก็โทษนักเตะไม่ได้นะ อยู่ที่เราเล่นด้วยแหละ ไปต่อ อ่ะ โรนัลโด ดึง อ่ะเดี๋ยว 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 มาเดี๋ยว อ่ะเดี๋ยว ไป คืน โด วน วน วนเข้ามุมบักแล้วปั่นลูกนี้ โอ้ย นิดเดียว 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 อ่ะ ไปต่อ ปั่นต่อครับ ดึง อ่ะดิ อ่ะดิ ดีดมา บูโน่คืน โด โด ดึง ดึง โอ้ย โดนกระแทกก้น <laughs> ไป ต่อ โรนัลโด อ่ะ อ่ะ เอะ ปั่นอีกทีหนึ่ง เล่น เล่นปั้นโรนัลโดจนคู่แข่งรู้ว่า เออ ยังไงผมก็ต้องส่งให้โดอ่ะ เออ ไป เฟเดนี่ เฟเดนี่ ให้โรนัลโด แต่งแล้วยิงลูกนี้เนี่ย แรกๆผมรู้สึกว่าผมเล่นแล้วทำไมผมยิงติดตลอดเลย ติดเซฟ ติดเซฟตลอดเลยนะ เออ ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ช่วงนี้ท้ายเนี่ยโอเคอยู่นะครับ ไปฝากครับ อเล็กซิส งัดตรงนี้ โรนัลโด หลุดดีครับ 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 เริ่มมาแล้ว เริ่มมาแล้ว สกอร์เริ่มมาแล้ว อือหือ ไอ้ยะ ว้า แหม เฟอร์ดินานด์แย่งซีนทั้งนั้น <laughs> จุดพลุไป นี่ไง ลูกเก็บจากลูกกลางอากาศโอเคอยู่นะครับ โรนัลโดเล่นลูกกลางอากาศได้ดีนะฮะ งัดมาตรงนี้ได้หลุดไป ยิงสวนแล้วกันนะ ซ้ำอีกทีนึง ผมเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบฝืนยิงยิงเลียดนะ ถ้ายิงเลียดน่าจะโอกาสเข้าสูงกว่านี้ จังหวะการเล่นบอลกับเท้านะครับก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับผมจังหวะที่ยัดไปแล้วจังหวะดึงจังหวะม้วนจังหวะพลิกหามุมเปิดหามุมยิงเนี่ยผมว่าทำได้ดีนะครับผมแล้วก็การยิงไกลนะครับผมยิงปั่นโค้งได้ดีในระดับหนึ่งเลยนะฮะสำหรับ เอ็ม ซี นี้นะครับดูจังหวะนี้นะครับม้วนเข้ามาเข้าขวาเข้าขวาเข้าขวาหา ช่องยิงแล้วปั่นลูกนี้ระยะไกลเด้เอาเด้เอาเด้เอาเด้ ยิงไกลได้นะครับผมยิงใกล้ได้แทงทะลุช่องได้ใช้ความเร็วได้เปิดมงได้นะครับผมแต่ว่าเรื่องของ จังหวะสุดท้ายนะฮะบางทีอาจจะมีความรู้สึกว่ายิงติดเซฟบ่อยเหลือเกิน <laughs> หรือผมคิดไปเองหรือผมยิงไม่ดีเองนะครับอันนั้นก็อีกเรื่องนึงนะครับนี่จังหวะการดึงกัน รอประคองจังหวะนะครับม้วนกลับมาเข้าซ้ายแล้วฝืนยิงขวา บอลชนเสาด้วยครับเปิดเข้าไปเบคแฮมมงซ้ำอีกทีหนึ่ง แต่ถ้าให้เทียบกับเอ่อ ปี แอล เอช บวกแปดที่ผมเคยซื้อมาเล่นนะครับผมถ้าเอาแค่เรื่องของความสามารถอะ เอ็ม ซี มันดีกว่าอยู่แล้วนะเรื่องของค่าพลังต่างๆนะครับผมเรื่องของ skill แล้วก็เรื่องของจังหวะ เอ ไอ นี่สำคัญเลยนะครับผมคิดว่า แอล เอส เนี่ยมีปัญหาเรื่อง เอ ไอ นะครับ <laughs> อาจจะเป็น เอ ไอ เก่าไง เอ ไอ เก่าแล้วนะครับผมการเคลื่อนที่อาจจะดูแป๊กๆหน่อยแต่ว่าสำหรับ เอ็ม ซี เนี่ยพอใจในระดับหนึ่งเลยนะครับผมกับเงินที่ลงทุนซื้อไปเนี่ยสี่แสนกว่านะครับเพราะว่าตั้งใจที่จะ ใช้ยาวๆเลยนะครับผมกับราคาที่ซื้อมาขนาดนี้นะฮะเพราะฉะนั้นความคาดหวังมันก็ต้องสูงอยู่แล้วนะครับเราไม่ได้ซื้อแบบบวกสี่บวกห้ามาเล่นนะฮะ นี่ดูจังหวะนี้นะครับ ดึงไปรอจังหวะม้วนนี่พาบอลกับเท้าดีครับหมุนเข้าซ้ายแล้วยิงโอ้ย เรามีเฟลนี่ครับคอยดักลูกกลางอากาศจากลูกจุดพลุของประตูแบบนี้ครับแล้วบูโน่ได้ไหลแบบนี้จับแต่งวนขวาแล้วปั่น ดึงกลับมาแล้วปั่นนะ ยิ่งเล่นก็ยิ่งเข้าขาถูกใจกับเพื่อนร่วมทีมเหลือเกินครับผมไม่รู้ว่าเปิดฤดูกาลเจอกับไบรตันเนี่ยโรนัลโดจะได้ลงหรือเปล่านะ <laughs> ชีวิตจริงนะแต่อย่างน้อยๆก็คงจะยังอยู่กับแมนยูต่อนะครับสำหรับซีซั่นนี้ของโรนัลโดนะครับนี่นี่ดึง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 แล้วไปต่อดึงแล้วไปต่อดึงแล้วไปต่อแล้วยิงลูกนี้ แต่ถ้าถามว่าเออถ้าเทียบกับปีอื่นน่ะดีหรือเปล่านะครับส่วนตัวโรนัลโดเนี่ยผมเคยเล่นแค่ ยี่สิบเอ็ด ที วาย นะครับผมแล้วก็ แอล เอช นะฮะบวกแปดนะ ยี่สิบเอ็ด ที วาย นี่ผมเล่นบวกห้านะแล้วก็ปีนี้แหละครับ เอ็ม ซี บวกแปดส่วน อี บี เอส ปีอื่น ยี่สิบสอง ที เอส อะไรพวกเนี้ยยังยังไม่ได้ลองจับเลยนะครับ เพราะว่าเหตุผลหนึ่งก็คือถ้าเกิดผมจะลองใช้ลองจับเนี่ยผมคงต้องเอาบวกห้ามาเลยเออบวกหนึ่งบวกสองก็คงแบบมันยังไม่ค่อยสุดอ่ะยังไม่ค่อยเห็นนะฮะถ้าบวกห้าเนี่ยก็จะเป็นปีใหม่ๆที่มันแพงๆเนาะ เอฟ พี เยอะนะครับผมหรือถ้าเกิดเป็นปีกลางๆหน่อยนะครับผมก็เอาบวกแปดมาเลยนะครับเพราะฉะนั้น เอ็ม ซี นี้ก็หวังว่านะครับผม เอ ไอ ก็คงจะดีต่อเนื่องไปตลอดนะแต่ผมก็ไม่ได้บอกว่า เอ ไอ เป๊ะปะปุ๊ปะตุ้มตามนะครับผมสำหรับ เอ็ม ซี นะเพราะยังไม่ได้ลองเล่นเอ่อคลาสใหม่ปีใหม่อย่าง ที เอส อะไรพวกนี้ ยี่สิบสอง ที เอส เนี่ยผมว่าถ้าถ้า เอ ไอ ปีใหม่น่าจะต้องดีกว่าอยู่แล้วนะครับผมแต่ว่า เอ็ม ซี เนี่ยมันมันเข้าสู่ช่วงกลางๆแล้วนะครับไม่รู้ว่าจะดีได้อีกนานแค่ไหนเหมือนกับ แอล เอช เมื่อก่อนมันก็ดีนะ <laughs> เมื่อก่อนหลายคนก็บอกว่าดีนะ แอล เอช แต่เออแต่ตอนนี้มันเก่าแล้วนะครับผมก็ไม่รู้ว่ามันมีผลมากน้อยแค่ไหนสำหรับ เอ ไอ เกมนี้นะแต่ก็หลายคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันนะครับว่าสำคัญเหมือนกันนะครับสำหรับ เอ ไอ การเคลื่อนที่ของนักเตะในแต่ละปีนั่นเองนะครับผมจังหวะนี้หลุดเข้าไปแล้วยิงลูกนี้เรียบร้อยอีกหนึ่งลูก อ้อผมเคยเล่นฟานเปอร์ซี่ไอคอนบวกห้านะครับแล้วก็เอริกคันโตนาบวกห้านี้พูดถึงเฉพาะ <laughs> Full Color Man U นะ คิดว่าถ้าเทียบกับ เอ็ม ซี โรนโดบวกแปดนี้นะฮะผมว่าโรนโด เอ็ม ซี บวกแปดดีกว่านะฟานเปอร์ซี่ผมซื้อมาแล้วผมใช้แล้วบวกห้าไอคอนนะครับแล้วก็ขายแล้วยังขายไม่ออก <laughs> ส่วนคันโตน่าเนี่ยก็อยู่ในเกณฑ์ที่โอเคนะแต่ว่า มันมันยังไม่สุดมากอะถึงแม้จะใช้บวกห้าก็ตามนะครับผมคิดว่านาทีนี้ผมต้องบวกแปด <laughs> แต่ไอคอนมันบวกแปดมันไม่ไหวถ้าเราสามารถทำคันโตน่าหรือฟันเปอร์ซี่บวกแปดได้ผมว่าจัดจัดจ้านเลยแหละแต่ว่างบเรามันไม่มีใครตีบวกแปดได้หรอกครับผมราคามันหูฉี่มากนะครับผมต้องขายบ้านขายรถซื้อ <laughs> ก็ถือว่า เอ็ม ซี โรนโดบวกแปดนี้นะครับผมหวังว่า เอ ไอ จะเล่นได้ฉลาดฉลาดยาวๆนะครับผมจะได้เล่นกับคนดูต่อไปยาวๆเลยนะครับผมนี่ปลดหลังซะเลยฮะลูกส่งท้ายนะครับผมโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับใครที่เพิ่งเข้ามาชมช่องอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิป
Seen a lot of change,
นี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.